เจ้ากล้าดีอย่างไรมาแตะต้องตัวนาง ชายหนุ่มพูดด้วยสายตาแข็งกร้าว นั่นเพราะปากนางไม่อยู่สุขมาหาเรื่องข้าก่อน ปากเจ้าสิไม่อยู่สุขเจ้าเป็นชายหรือไม่เหตุใดจึงไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง หลันฮวาพูดด้วยความโกรธพร้อมดวงตากลมโตจับจ้องไปยังชายหนุ่มผู้นั้นด้วยความไม่พอใจอย่างถึงที่สุดก่อนไปหลานจะสะกิดให้หลันฮวารู้ตัวก่อนนางจะเลื่อนสายตาไปยังหวงซีเหรินที่กำลังทำหน้าดุใส่เท่านั้นหญิงสาวจึงเม้มปากแน่นแล้วมีสีหน้าสลดลงพลางก้าวเท้าไปหาไปหลานอย่างเงียบๆด้วยกิริยาเจียมตัว หากข้าเห็นพวกเจ้ารังแกนางทั้งสองอีกเพียงครั้งเดียวข้าจะไม่เอาพวกเจ้าไว้ออกไป เสียงตะคอกของเขาทำเอาหลันฮวาหลับตาปีด้วยความตกใจก่อนจะชะเง้อคอมองชายเกเรที่พากันเดินออกจากร้านไปด้วยความสะใจ กลับจวนหวงซีเหรินดึงมือหลันฮวาแล้วลากนางออกจากโรงเตี๊ยมทันที คุณชายเจ้าค่ะข้ายังซื้อวัตถุดิบไม่ครบเลยเจ้าค่ะหลันฮวารั้งไว้ก่อนเขาจะชะงักแล้วหันมามองสายตาอ้อนวอนนั้นครู่หนึ่ง นั่นก็เพราะตัวเจ้าเองเหตุใดจึงมีเรื่องกับผู้อื่นเจ้ารู้หรือไม่ว่าหากข้ามาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นไปหลานยืนมองทั้งสองอยู่ห่างๆนางรับรู้ได้ถึงความห่วงใยของซีเหรินที่มีต่อหลันฮวาเพราะสายตาเช่นนั้นนางไม่เคยเห็นเขามองผู้ใดก่อนสองเท้าของไปหลานจะค่อยๆย่างเท้าเข้าไปหาทั้งสองที่กำลังยุดยื้อกันอยู่อย่างไม่ยอม พี่ยู่จินข้าว่าท่านจงเชื่อคุณชายซีเหรินเถิดวันนี้คงไม่ทันแล้วหากมีโอกาสข้าจะหาเวลาสอนท่านทำขนมใหม่อีกครั้งอย่างไรข้าก็ซาบซึ้งน้ำใจของพี่ยู่จินมากที่กล้าหาญต่อสู้กับชายพวกนั้นเพื่อตอบโต้พวกเขาแทนข้าแต่วันนี้คุณชายซีเหรินมารับท่านแล้วอย่าได้ทำให้คุณชายซีเหรินต้องหนักใจเลยนะ แต่ว่า ยังจะดื้ออีกเช่นนั้นหรือหาได้ฟังสิ่งที่แม่นางไปหลานพูดหวงซีเหรินหันมาดูก่อนที่จับมือหลันฮวาไว้แน่นแล้วหันกลับมายังไปหลาน หากข้ากับหลันฮวากลับมาจากวังหลวงแล้วข้าจะรีบพานางไปหาเจ้าทันทีข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยที่ทำให้เสียเวลาเพราะนาง ไปหลานพยักหน้ายิ้มรับอย่างอ่อนโยนก่อนหญิงสาวทั้งสองจะแอบมองกันอย่างรู้ความหมายระหว่างที่หลันฮวาถูกหวงซีเหรินจูงกลับไปนั้น นางยังแอบหันมาหาไปหลานแล้วยกมือลาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไปหลานยืนยิ้มอย่างมีความสุขก่อนจะถอนหายใจแล้วหันตัวเดินกลับจวนตามลำพังหญิงสาวเดินไปตามทางที่พ่อค้าแม่ค้ากำลังค้าขายกันอย่างคึกคักทว่าช่างสวนทางกับความรู้สึกโดดเดี่ยวของตัวเองอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวเติบโตขึ้นท่ามกลางคำครหาต่างๆมากมายบางครั้งดูเหมือนนางเป็นคนที่น่าอิจฉาแต่ในเวลาเดียวกันนางดูเหมือนเป็นคนน่าสงสารก่อนหญิงสาวจะหันไปเห็นของเล่นไม้ไผ่ที่หลันฮวาชอบจึงเดินเข้าไปซื้อติดมือกลับมาก่อนจะหันไปเห็นอูเจ๋อเดินเข้ามาอย่างนอบน้อม คุณหนูไปหลาน อ้าวอูเจ๋อเจ้ามาได้อย่างไรหญิงสาวเอ่ยถามพร้อมกับถือของเล่นไม้ไผ่ชิ้นนั้นอยู่ หรือว่าเจ้ามาหาคุณชายซีเหรินคุณชายซีเหรินกลับจวนไปพร้อมกับพี่ยู่จินแล้วล่ะ ไปหลานพูดพร้อมรอยยิ้มก่อนชายหนุ่มจะส่ายศีรษะไปมา คุณชายซีเหรินสั่งให้ข้ามาดูแลคุณหนูจนกว่าคุณหนูจะกลับถึงจวนอย่างปลอดภัยหญิงสาวชะงักนิ่งพลันรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจของหวงซีเหรินอยู่มากก่อนจะพยักหน้ายิ้มรับน้ำใจจากชายหนุ่มตรงหน้า เช่นนั้นข้าขอเดินชมตลาดนี้อีกสักรอบได้หรือไม่นานๆจะได้ออกมาเปิดหูเปิดตาสักครั้งไปหลานพูดด้วยกิริยาอ่อนหวานหาได้ถือตัวแต่อย่างใดอูเจ๋อพยักหน้ายิ้มรับอย่างอ่อนน้อมแล้วเดินตามหลังนางเพื่อดูแลความปลอดภัยตามคำสั่งของหวงซีเหริน ระหว่างเดินทางกลับจวนหมงซีเหรินจูงมือหลันฮวาไปตลอดทางก่อนที่หญิงสาวจะเลื่อนมือออกจากเขาแล้วหันมาสนใจของเล่นในมือดวงตากลมสวยจ้องมองของเล่นไม้ไผ่ด้วยสายตาประกายแวววาวพร้อมกับสองเท้าย่างตามหลังชายหนุ่มไปเรื่อยๆเมื่อสายลมพัดมาปะทะเสียงของไม้ไผ่ก็หมุนดังจนนางเผลอยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เจ้าชอบหรือน้ำคำอบอุ่นของชายหนุ่มเอ่ยถามพร้อมกับหญิงสาวพยักหน้ารับ เจ้าโตถึงเพียงนี้ยังเล่นอะไรเป็นเด็ก เพราะในยามเป็นเด็กข้าไม่เคยได้เล่นอะไรเช่นนี้เลยคุณชายรู้หรือไม่ว่าข้าทำได้เพียงแต่นั่งมองของเล่นไม้ไผ่เช่นนี้โดยไม่มีโอกาสได้สัมผัสและคอรั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าได้สัมผัสกับมัน แม้นหญิงสาวจะพูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่หวงซีเหรินรู้สึกสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยเขาหันมาคว้ามือนางแล้วเดินต่อไป ต่อไปข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้ามาตลาดตามลำพังอีกเด็ดขาด หลันฮวาชะงักนิ่งแล้วเอ่ยถามเขาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เหตุใดข้าจึงมาตลาดผู้เดียวไม่ได้เจ้าขยามนี้ข้ามีความสุขเพราะไม่มีผู้ใดสงสัยข้าข้าไม่ต้องระแวงว่าผู้ใดจะจำข้าได้หรือไม่ยามนี้ข้าเป็นอิสระแล้วเจ้าค่ะท่านไม่ต้องห่วง ห่วงสิดวงตากลมแป๋วแสดงความประหลาดใจของนางทำให้หวงซีเหรินอ้ำอึ้งเล็กน้อย ก็เพราะเจ้าหาเรื่องใส่ตัวเก่งเพียงครั้งแรกที่ข้าปล่อยเจ้ามาก็ก่อเรื่องเสียแล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าใต้เท้าตงซันไม่เคยอนุญาตให้แม่นางไปหลานไปไหนมาไหนตามลำพัง แต่พอมากับเจ้าครั้งแรกเจ้าก็พานางก่อปัญหาใหญ่หากความรู้ถึงใต้เท้าตรงสันละก็ข้ายังคิดไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหวงซีเหรินทำท่าคิดหนักก่อนที่หญิงสาวจะแย้งขึ้น ที่ข้ามีเรื่องก็เพราะต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของนางคนพวกนั้นนิสัยไม่ดีก่อนเหตุใดข้าต้องยอมปล่อยผ่านด้วย ชายหนุ่มใช้มือดีดหน้าผากหญิงสาวเพื่อเตือนสติ อะ หลันฮวาหลับตาพลันยกมือลูบหน้าผากตัวเองด้วยความเจ็บ แล้วเจ้าคิดหรือไม่ว่าหากข้ามาไม่ทันจะเกิดอันใดขึ้น หญิงสาวนิ่ง เงียบ ในใต้หล้ามีผู้คนมากมายนิสัยต่างกันเมื่อเจ้าดื้อดึงเช่นนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปไหนตามลำพังได้อย่างไรหลันฮวามุ้ยหน้าลงอย่างสำนึกผิดพลันเลื่อนสายตามองแผ่นหลังของเขาแล้วจำใจเดินตามชายหนุ่มไป สุดท้ายก็ผิดอยู่ดีเหตุใดข้าจึงเถียงเขาไม่เคยชนะนางพึมพำก่อนจะนึกบางอย่างได้จึงรีบวิ่งไปดักหน้าหวงซีเหรินแล้วเอ่ยถาม ข้าขอถามอะไรท่านหน่อยได้หรือไม่ สงสัยสิ่งใด เมื่อแม่นางไปหลานหาได้เป็นลูกสาวแท้ๆของใต้เท้าตรงสันเช่นนี้แล้วลูกสาวแท้ๆของเขาเป็นใครกันหรือเจ้ากะ ชายหนุ่มย่างเท้าเดินต่อช้าๆแล้วหันมายังหลันฮวา นางหายสาบสูญไปตั้งแต่เด็กไม่มีผู้ใดรู้ว่านางเป็นใครใต้เท้าตรงสันและภรรยาเสียใจมาก จึงได้นำแม่นางไปหลานมาดูแลรักและทนุถนอมดังลูกแท้ๆของตัวเองข้าไม่รู้รายละเอียดมากนัก เช่นนี้เองสายตาของแม่นางไปหลานจึงดูเศร้าตลอดเวลานางกำลังน้อยใจในวาสนาของตัวเองเหมือนกับข้า หลันฮวาหลุบตาต่ำลงแล้วหวนนึกเห็นใจไปหลานก่อนหวงซีเหรินจะหันมาจับมือนางอีกครั้งแล้วพาเดินกลับจวนไปท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านมือบางถูกเขากำไว้แน่นหญิงสาวกลืนน้ำลายแล้วเลื่อนสายตามองมือน้อยๆของตัวเอง หัวใจข้าเต้นแรงเพราะเขาอีกแล้ว นางยกมือขึ้นทาบอกซ้ายแล้วรอบคิดในใจอย่างเงียบ เงียบ ยุ่งแต่เรื่องของผู้อื่นเรื่องของตัวเองยังเอาไม่รอดเขาพูดออกมาขณะที่กำมือนางไว้แน่นหญิงสาวก้าวเท้าเดินตามโดยไม่โต้แย้งมือข้างหนึ่งถูกเขากำไว้หากแต่มืออีกข้างก็ยกของเล่นไม้ไผ่อันน้อยขึ้นมาลู่ลมอย่างมีความสุข หวงซีเหรินจูงมือนางกลับเข้ามายังจวนตระกูลหวงมุ่งตรงไปยังใต้ต้นไม้ใหญ่ซึ่งบริเวณนั้นจะมีลมพัดผ่านให้ของเล่นของหลันฮวาหมุนตลอดเวลาชายหนุ่มปล่อยมือหญิงสาวแล้วนั่งลงยังเก้าอี้ไม้ด้านข้างพลางทอดสายตาไปยังเบื้องหน้าที่มีเหล่าบ่าวไพร่กำลังปลูกผักกันอย่างขยันขันแข็งก่อนจะเลื่อนสายตามองตรงไปยังหญิงสาวที่เอาแต่จับจ้องไปยังของเล่นในมือ พรุ่งนี้เราต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงแล้วในนั้นมีสิ่งแปลกตามากมายที่เจ้าไม่เคยเห็นรับปากข้าได้หรือไม่ว่าจะไม่ซุกซนจนก่อเรื่องให้เป็นที่ขุ่นข้องหมองใจของผู้ใด หลันฮวาวางของเล่นในมือลงแล้วเบี่ยงกายมานั่งด้านข้างเขาสายลมพัดผ่านให้ผมของนางสยายออกกลิ่นหอมอ่อนๆมาปะทะที่ปลายจมูกของชายหนุ่มจนไม่อาจละสายตาจากนางได้ ข้าจะเชื่อฟังท่านคำพูดของหญิงสาวทำให้หวงซีเหรินยื่นหน้ามาใกล้นาง สัญญากับข้าสิ ข้าสัญญาว่าจะเชื่อฟังท่านจะไม่ซุกซนจะไม่ก่อเรื่องจะเป็นคนรักของท่านให้ดีที่สุดแต่ แต่อะไร ข้าหวั่นใจตลอดเวลาเมื่อรู้ว่าคุณชายคือคนที่องค์หญิงสามหมายปองข้าตัวเปล่ามือเปล่าหากนางอยากได้ท่านขึ้นมาจริงๆสั่งประหารข้าแล้วแต่งตั้งท่านเป็นสามีของนางเช่นนี้แล้วข้าจะทำเช่นใด เมื่อรู้เช่นนั้นแล้วก็อย่าออกห่างจากตัวข้าเข้าใจหรือไม่หลันฮวากลืนน้ำลายแล้วพยักหน้าก่อนที่หวงซีเหรินจะเบี่ยงหน้าไปทางอื่นพลางแอบปล่อยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ภายในคุกหลวงที่ตั้งอยู่ปลายสุดในจวนผู้ว่าของใต้เท้าตงซันยายฟูและเท่าเกอไห่ยังคงถูกกุมขังอยู่ที่นั่นชายชราเอาแต่คร่ำครวญเรียกร้องถามหาแต่ความอิสระของตัวเองก่อนที่หญิงชราจะหันมาดุเขาด้วยน้ำเสียงรำคาญ เจ้าร้องให้ได้อันใดขึ้นมาเมื่อไหร่เจ้าจะเงียบปากข้าหนวกหูยิ่งนัก เพราะเจ้าทีเดียวที่ทำให้ข้าต้องตกในสภาพเช่นนี้ชายชราเถียงกลับอย่างฟูมฟาย ใช่เพราะข้า ข้าทำเลวร้ายสารพัดต่อนางข้าอยู่ในนี้มันก็สมควรแล้ว น้ำเสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกผิดก่อนที่ชายชราจะเขย่ากรงขังแล้วทอดสายตามองตรงมายังใหญ่ฝู แต่ข้าไม่เกี่ยวเพราะเจ้าเอานางมาขายให้กับข้าหากข้าไม่รับไว้ข้าก็คงไม่ต้องมาอยู่ในสภาพเช่นนี้เหตุใดเจ้าจึงโง่นักดูไม่ออกว่านางเป็นถึงลูกสาวของใต้เท้าตงซันเหตุใดจึงโง่เช่นนั้นคำต่อว่าของเท่าเกอไหยิ่งตอกย้ำความช้ำใจของยายฝู หากข้าเลี้ยงดูนางให้ดีนางคงไม่ต้องอยู่ในสภาพน่าเวทนาเช่นนั้นนางไม่ควรอยู่กับคนเช่นข้านางควรมีชีวิตที่สุขสบายเป็นคุณหนูอยู่ในจวนผู้ว่าไปที่ใดก็มีแต่คนนับหน้าถือตาแต่เพราะข้าเพราะลูกสาวของข้าที่โลภมาก จึงทำเรื่องไม่ควรเช่นนั้นขึ้นมา คนโง่เพราะเจ้าคนเดียวทำให้ข้าต้องติดคุกข้าอยู่ของข้าดีๆแท้ๆเชียว เท่าเกอไห่โวยวายเสียงดังก่อนที่ยายฝูจะนึกบางอย่างได้นางปาดน้ำตาแล้วทอดสายตามองตรงไปยังชายชราที่คร่ำครวญอยู่ด้านหน้า แล้วเหตุใดหลันฮวาจึงต้องหนีไปจากเจ้าด้วยเจ้าทำอันใดนางเท่าเกื้อไห่ชะงักนิ่งในทันทีพลางเบี่ยงหน้าหลบไปทางอื่นทุกอย่างในคุกนั้นเงียบสนิทเพราะชายชราปิดปากเงียบ เหตุใดจึงเงียบบอกข้ามาหลันฮวานี้ไปด้วยเหตุใด ยายฟูเค้นเขาก่อนที่เท่าเกือไห่จะรีบเอนกายลงนอนด้วยกลัวในความผิดที่คิดลวนลามนาง ไอ้เท่าเกือไห่ข้าถามเจ้าเหตุใดจึงทำไม่รู้ไม่ชี้ไอ้เท่าเกือไห่ตอบข้าสิเสียงของยายฟูดังลอดออกไปด้านนอกจนทำให้ทหารที่เฝ้าอยู่รีบรุดมาตรวจสอบหลังพบว่าเสียงนั้นมาจากหญิงชราเหล่าทหารจึงทำการตีกรงเหล็กของนาง เงียบเงียบห้ามส่งเสียงดังหาไม่แล้วจะเจอโทษหนัก ยายฟูเงียบปากนิ่งหลังจากถูกผู้คุมดูหญิงชรากำมือแน่นเมื่อสงสัยการกระทำของเท่าเกอไห่ที่ทำทีนอนหันหลังให้ ไอ้เท่าเกอไห่อย่าให้รู้ว่าเจ้าคิดทำชั่วช้ากับนาง นางจึงหนีไปชายชราทำสายตาเลิกหลักพลันหลับตาทำไม่ได้ยินเสียงของหญิงชราที่พูดขู่ไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นรถม้าของหวงซีเหรินและหลันฮวาถูกอูเจอและเหล่าบ่าวไพร่ได้ตระเตรียมไว้ให้เรียบร้อยดีแล้วไปเยี่ยนและหวงเฉิงเซ่อยืนมองทั้งคู่ที่เดินออกมาจากจวนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ซีเหรินเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะไม่นำอูเจอไปด้วยหากเกิดเหตุไม่คาดฝันผู้ใดจะช่วยเจ้าหวงเฉิงเซ่อเอ่ยถามก่อนที่ชายหนุ่มจะแย้มยิ้มออกมา ให้อูเจออยู่ดูแลท่านพ่อกับท่านแม่เถิดข้าไปไม่นานก็จะกลับเพียงแค่ไปทูลอธิบายต่อองค์ฮ่องเต้ให้เข้าพระทัยก็พอ ส่วนเรื่องอื่นไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องเป็นห่วง ข้าทำอาหารไว้ให้เจ้าสองคนกินกลางทางจะได้ประทังหิวได้บ้างไปเยี่ยนยื่นห่อข้าวให้กับหลันฮวาก่อนที่นางจะเอื้อมมือมารับไว้พร้อมรอยยิ้มอ่อน ท่านแม่กับท่านพ่อดูแลตัวเองด้วยนะเจ้าค่ะส่วนข้าจะดูแลคุณชายซีเหรินอย่างดีหลันฮวาพูดก่อนที่หวงเฉิงเซ่อจะเดินเข้ามาจับมือนางไว้ด้วยความเมตตา กลับมาคราวนี้ข้าจะจัดพิธีแต่งงานให้กับเจ้าทั้งสองดูแลตัวเองให้พร้อมคำพูดของชายกลางคนต่างทำให้ทั้งหลันฮวาและซีเหรินหันมองหน้าโดยพร้อมเพรียงกันก่อนที่รอยยิ้มแห้งของหญิงสาวจะถามอย่างตะกุกตะกัก แต่งงานหรือเจ้าคะ ใช่ข้าไม่เห็นว่าเราต้องรอเวลาด้วยเหตุใดหลังจากพวกเจ้ากลับมาข้ากับท่านพี่ก็มีความเห็นตรงกันว่าจะจัดพิธีแต่งงานให้กับพวกเจ้าทั้งสองจะได้รีบมีหลานให้ข้าได้ชื่นใจหลันฮวาอ้าปากค้างพลางหันมายังหวงซีเหรินที่ทำท่านิ่งเฉยไม่รู้สึกสะท้านกับคำพูดของมารดา แต่ว่า ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดอะไรออกมาหวงซีเหรินจึงดึงมือนางเข้ามากำไว้ แล้วข้าจะรีบกลับมาได้เวลาแล้วข้าต้องไปก่อน หวงซีเหรินพูดจบจึงดึงมือหญิงสาวขึ้นรถม้าในทันทีก่อนจะหันไปยังอูเจ๋อที่ยืนมองด้วยสายตาเป็นห่วงเจ้านายเพราะนับจากเด็กจนโตเขาไม่เคยปล่อยให้หวงซีเหรินต้องไปไหนมาไหนตามลำพังเช่นนี้ ข้าฝากดูแลท่านพ่อกับท่านแม่ด้วยนะ คุณชายดูแลตัวเองด้วยไม่มีข้าอยู่ดูแลท่านต้องดูแลตัวเองให้มาก เจ้าก็เช่นกันแล้วข้าจะรีบกลับมาหลังจากบอกลากันแล้วหวงซีเหรินก็บังคับรถม้าออกไปทันทีเพื่อมุ่งตรงไปยังวังหลวงเสียงของรถม้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะให้หญิงสาวโผล่หน้าออกมาแล้วย้ายตัวเองออกมานั่งคู่กับเขาพลางใช้มือสะกิดแขนของชายหนุ่ม คุณชาย หึม ท่านจักทำเช่นใดถึงขนาดที่ท่านพ่อกับท่านแม่จะให้เราสองคนแต่งงานกันจริงๆแล้วแต่จนถึงตอนนี้ท่านก็ยังไม่เจอรักแท้ของท่านเสียทีเช่นนี้มิแย่หรอกหรือสายตาเข้มมองตรงไปยังถนนเส้นตรงครู่หนึ่งจึงแย้มยิ้มออกมา จักให้ทำเช่นใดได้ในเมื่อข้ายังหาหญิงที่ตรงใจมิได้เจ้าก็ต้องแต่งงานกับข้า หากข้าแต่งงานกับท่านข้าก็ต้องย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับท่านเช่นนี้แล้วท่านจะทำเช่นใดและสักวันไม่แคล้วถูกจับได้หญิงสาวขมวดคิ้ว เจ้าคิดจะเปลี่ยนใจหรือไม่ชายหนุ่มเลื่อนสายตากลับมายังหญิงสาวที่นั่งครุ่นคิดอยู่ จะเปลี่ยนใจได้อย่างไรหากเปลี่ยนใจข้าก็คงต้องกลับไปเป็นขอทานที่นอนในศาลเจ้าร้างอีกข้าไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตเช่นนั้นแต่ ในเมื่อเจ้าไม่คิดเปลี่ยนใจเจ้าก็ต้องแต่งงานกับข้าจนกว่าข้าจะเจอหญิงที่ถูกใจคำอ้างอื่นของเจ้าไม่มีผลต่อการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นคำพูดของหวงซีเหรินทำให้หญิงสาวท้อใจที่จะโต้แย้ง นางยกมือขึ้นเท้าคางแล้วทอดสายตาไปยังเบื้องหน้าอย่างใช้ความคิด หลังจากเดินทางผ่านตลาดมาแล้วสองข้างทางถูกปกคลุมด้วยธรรมชาติที่สวยงามหลันฮวานั่งมองทิวทัศน์นั้นอย่างเงียบๆก่อนชายหนุ่มจะเอ่ยถามขึ้น เจ้าล่ะมีคนที่เคยชอบหรือไม่หลันฮวาหันไปยังใบหน้าหล่อเหลาของเขาแล้วก้มหน้าลงพลางส่ายศีรษะ จักมีคนที่เคยชอบได้เช่นใดข้าเป็นขโมยออกอาละวาดจนผู้คนต่างหวาดกลัวบางวันได้กินบางวันก็อดแต่งตัวมอมแมมเช่นใดท่านก็เคยเห็น หวงซีเหรินหวนนึกถึงใบหน้ามอมแมมของหลันฮวาในตอนนั้นแล้วจึงปล่อยยิ้มออกมา จริงของเจ้าเช่นนั้นเจ้าเคยอยู่ใกล้ผู้ใดแล้วหัวใจเต้นแรงหรือไม่หลันฮวาชะงักนิ่งพลันเลื่อนสายตามองหน้าชายหนุ่มพร้อมกับหัวใจกำลังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะหญิงสาวกลืนน้ำลายพลันหวนนึกถึงจูบแรกของเขาก่อนจะเบี่ยงหน้าไปทางอื่น ท่านถามทำไมหรือ ว่ากันว่าหากอยู่ใกล้ผู้ใดแล้วทำให้หัวใจเต้นแรงแปลว่ากำลังตกหลุมรักคนผู้นั้นอยู่เจ้าเคยหรือไม่หวงซีเหรินถามพลางเลื่อนสายตามองไปยังดวงตากลมโตของนางที่ไหวระริกอยู่ก่อนหลันฮวาจะกระพริบตาทีๆพลางทำทีหยิบน้ำขึ้นดื่ม ว่าอย่างไรหวงซีเหรินเค้นถามก่อนหญิงสาวจะหันกลับมาแล้วมองใบหน้างดงามของเขาครู่หนึ่ง ยาจกเช่นข้าจักอาจหาญรักผู้ใดได้เจ้ากะ สายตาแววระริกที่เคลือบไปด้วยความรู้สึกบอบบางนั้นทำให้หวงซีเหรินชะงักนิ่งก่อนหญิงสาวจะปั้นหน้ายิ้มแล้วเอ่ยถามเขาเช่นเดียวกัน นับจากเด็กจนโตไม่มีหญิงใดทำให้ท่านหวั่นไหวบ้างหรือเจ้าคะ หวงซีเหรินส่ายศีรษะไปมาก่อนที่หลันฮวาจะเอ่ยถามต่อไปอีก แล้วหญิงในวังหลวงล่ะเจ้าคะไม่มีผู้ใดทำให้ท่านหวั่นไหวได้เลยหรือชายหนุ่มยังคงส่ายศีรษะปฏิเสธขณะที่มองมายังหญิงสาวที่นั่งเท้าคางอยู่ด้านข้าง ความจริงแล้วหญิงที่ทำให้ข้ารู้สึกหวั่นไหวนั้นมีอยู่คนหนึ่ง หลันฮวาเบิกตากว้างแล้วรีบเอ่ยถามในทันที ผู้ใดหรือเจ้าคะ เหตุใดข้าต้องบอกเจ้าด้วยชายหนุ่มแย้มยิ้มแล้วทำสายตากรุ้มกริ่มก่อนจะหันมองตรงไปยังถนนพลันเก็บความลับนั้นไว้ไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ เช่นนี้แล้วอีกไม่นานข้าก็คงต้องกลับไปใช้ชีวิตตามลำพัง หลันฮวานึกเสียดายชีวิตอันแสนสุขสบายพร้อมกับสายตาหวานวาดมองสองข้างทางไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีนางก็กลับเข้ามานอนภายในรถม้าที่คล้ายกับจอดนิ่งสนิท หญิงสาวลืมตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับกายของนางมีผ้าห่มมาคลุมไว้อย่างเรียบร้อยหลันฮวารู้สึกถึงความเงียบที่ผิดปกติจึงรีบเปิดผ้าออกไปดูปรากฏว่ารถม้าของนางถูกผูกอยู่กับต้นไม้ส่วนตัวของหวงซีเหรินหายไปอย่างไร้ร่องรอย หญิงสาวรู้สึกใจหายวูบรีบลงจากรถม้าแล้วมองไปรอบๆด้วยนึกแปลกใจและเป็นห่วงเขาในเวลาเดียวกัน ไปไหนของเขากันนะสายตวาดหวั่นทอดมองไปรอบๆก่อนตัดสินใจตะโกนเรียกหาชายหนุ่มด้วยความร้อนใจ คุณชายซีเหรินคุณชาย เสียงตะโกนเรียกของนางไร้การตอบกลับหลันฮวาเดินวนอยู่รอบรถม้าก่อนจะหันตัวมองไปรอบๆที่เป็นป่ารกทึบพลางตะโกนเรียกหาชายหนุ่มอีกครั้งหนึ่งก่อนจะได้รับเสียงตอบกลับเป็นความเงียบเช่นเดิมในเวลานี้หญิงสาวรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมาก หรือว่าเขาจะหลงป่าหรือว่าจะถูกสัตว์ร้ายทำอันตราย หญิงสาวคิดไปต่างๆนานาก่อนจะเดินไปเห็นหยดเลือดที่แห้งติดอยู่กับใบหญ้าเพียงเท่านั้นหลันฮวาใจหายวูบรีบวิ่งออกตามหาหวงซีเหรินในทันที คุณชายซีเหริน หญิงสาววิ่งห่างออกมาจากรถม้ามากพอควรพลางตะโกนเรียกชื่อไปตลอดทางแต่แล้วทุกอย่างยังเงียบสงัดเหมือนเช่นเคย ท่านอย่าล้อข้าเล่นเช่นนี้นะข้าไม่สนุกด้วยคุณชายซีเหรินท่านอยู่ที่ใดได้ยินข้าหรือไม่ ดวงตากลมเล็กสั่นไหวไปพร้อมความรู้สึกหวาดหวั่นเกรงว่าเขาจะได้รับอันตราย